เราจะเสียตังค์ระหว่างทางไปเรื่อยๆแต่500 บาท อันนี้ดีมากซอยละลายซับหรือเปล่าแถวเนี้ย ตอนนี้นะครับเราอยู่ในงาน Thailand Coffee Fest 2023 บอกทุกคนเลยว่าเชฟน่านเนี่ยปักหมุดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ไม่ได้มาเพราะฉะนั้นปีนี้ห้ามพลาดแน่ๆนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปตามหาสุดยอดกาแฟพันธุ์ไทย และตอนนี้นะครับกระแสของ Specialty Coffee หรือว่ากาแฟพิเศษเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากและประเทศไทยนะครับเจ๋งมากๆ วันนี้เชฟน่านจะพาไปหากาแฟไทยมาจากจังหวัดน่านชื่อเหมือนกันเลย เป็นกาแฟของเราแน่นอนตามเข้ามาเลยครับ นี่เลยนะครับ ตามมาดูเนี่ย สวยมาก เดี๋ยวต้องแหวกผู้คนเข้าไป โอ้โห gadget ที่มีไว้ที่บ้านแล้วก็ดูดีขึ้นมาทันที ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับโอ้โห เป็นเครื่องเอสเปรสโซ่แบบกดเองใช้เติมน้ำร้อนนะ ดูดี สวยงามมาก แพงมาก โอ้โห งานนี้มาเดินงาน Coffee Fest มีคนเตือนไว้แล้วว่าอาจจะหมดตัวได้นะครับ เข้าสู่วงการ Specialty Coffee รับรองออกยากแถมกระเป๋าแฟบอีกต่างหากดูแต่ละอย่างมีความแบบ อยากเอากลับบ้าน ฝากร้านเพื่อนของเชฟน่านหน่อยได้ไหมครับ ร้านชื่อเฟลโลนะครับนี่บอกเลยว่าเป็น tumbler คุณภาพดีใช้แล้วก็ดูดีทันทีเลยนะคะอ่ะมาเลยนะครับ เป็นแบรนด์จากอเมริกาแล้วมีออสเตรเลียด้วยใช้สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ โอ๊ต Gen 1นะครับ ก็เป็นเครื่องบดในบ้าน โอ๊ตจะมี 2 รุ่นนะครับจะมี Gen 1กับ Gen 2
อันนี้นะครับใช้ที่บ้านแล้วนะฮะบอกได้เลยว่า
ดีมาก
จะลืมไอ้มือบดไปเลย ชีวิตจะดีประหยัดเวลาที่สำคัญเมล็ดกาแฟเราเลือกความละเอียดได้อันนี้ใช้มาจริงๆแล้วนี่พวกซีรีส์พวกนี้นะครับสำหรับกาแฟดริปใครที่ชอบดริปกาแฟเนี่ยที่บ้าน รับรองว่าต่อให้ไม่ต้องดริปเอาไปตั้งที่บ้านก็
ก็สวยแล้ว
สวยแล้ว
ก็คือเอาไว้ในห้องครัวปุ๊บสวยทันที
ดูแบรนด์นี้ไว้นะครับเฟโลนะครับใครเป็น home use นะคะหรือว่าทำที่ร้านก็ได้ดีไซน์ฟังก์ชันครบถ้วนสมบูรณ์ใช้แล้วรู้สึกแบบ ยืดอะยืดอก คนที่กินกาแฟโดยเฉพาะกาแฟพิเศษนะครับจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นะฝากเฟโลด้วยนะครับ แฟนเพจส่งมาให้บอกว่า แวะ มาชิมบูธสหายกาแฟอาร์ตโซนด้วยนะคะ สหายกาแฟเขาบอกว่าเกชาบิดเกชาบิดคืออะไรอ่ะ
เกชาไง
เกชาบิดเนี่ยนะมาจากน่าน
ใช่ปะ
พี่เอเพิ่งคั่ว
เอ้ยผมก็ยังไม่รู้
เมื่อวานอย่างตั้งใจ ไปดูดีกว่าว่ามันคืออะไรตรงนี้เองไป เรามาเจอพี่ปิคิวทองแล้วนะครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปิครับอยากจะรู้เรื่องราวอนาคตของเมล็ดกาแฟไทยอย่างพี่ปิว่ามันจะเป็นไงมาไงแล้วจะไปไงต่อครับ
อนาคตเรายังไม่เห็น ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันยังมาไม่ถึงแต่ปัจจุบันก็ว่ากาแฟเราดีขึ้นมากเลยฮะจากอดีตตอนนี้กาแฟไทยมาอยู่ในจุดที่ผมว่าไอ้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ดีแล้วใช่ไหมแต่มันยังน้อยไปหน่อย
ยังไม่เห็นเลย เราสามารถที่จะพัฒนามันต่อไปได้แค่ไหนครับ
อย่างทุกวันนี้เนาะมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องทำเพิ่มอย่างเช่นคือเกษตรกรเขาเริ่มจากการที่เขามีกาแฟอยู่ในสวนโดยที่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันสายพันธุ์นั่นนี่อะไรบ้าง
อืม
กาแฟก็แค่กาแฟเมื่อก่อนเนาะเดี๋ยวนี้เขาเริ่มคัดแยกโอ้ต้นนี้ต้นเตี้ย
อืม
ต้นนี้ต้นสูงข้อห่างนั่นนู่นนี่มันเป็น detail ที่พอถึงเวลาเขารู้ว่าอ๋อต้นทรงนี้อร่อยกว่าพอมันเริ่มเข้าสู่การแยกแยะเนาะเราก็จะค้นพบว่าตอนนี้เรามีกาแฟดีๆที่มันอยู่มานานแล้วกินทุกวันนี้พอแยกเสร็จอ๋อมีทิปิก้ามีเบอร์บอนหรือแม้แต่เกชาก็ไม่มีใครเอาสายพันธุ์พวกนี้มาปนกันก็แยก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 เราก็จะเห็นว่าอ๋อเราจะไปทางไหนได้อีกเกษตรกรก็ต้องเลือกก็คือเลือกสายพันธุ์ที่ชัดเจนขึ้นอร่อยขึ้นชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือดีทั้งหมดดีทั้งเกษตรกรดีทั้งนั่นแหละต้นน้ำกลางน้ำจนถึงคนกินกาแฟอย่างเราด้วยฮะที่อยู่ตรงนี้คือบูธสหายนะฮะรวมกันมาหลายเจ้าใช้ชื่อว่าบูธสหายก็มีกาแฟที่รวมกันมาแบ่งกันชิมประมาณนั้นแล้วก็ปีนี้พิเศษที่สุดก็คือ
มา ดีกับทุกคน ครับ ครับ
ประมูลกาแฟรางวัลมา4ตัวฮะ
ครับ
ตัวที่ดีที่สุดของปีนี้ก็ประมูลมาด้วย
ครับ
แรงหนึ่งวอชเป็นเกชาก็ใครยังไม่เคยกินเกชาที่ดีที่สุด ปีนี้ก็รีบมาเพราะว่าถ้าไม่กินปีนี้เดี๋ยวปีหน้ามันดีขึ้นอีกคุณก็จะไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหน
โอเคเข้าใจ
อันนี้พี่บิ๊กครับหนึ่งในสหาย
ครับสวัสดีครับ
กล่องพวกนี้ครับจริงๆก็ซื้อได้ในงานเลยครับก็คือเราจะมีกาแฟทั้งหมด 4 ตัวเนาะ4ตัวคือ rank 1ฝั่ง wash process rank 5 rank 6ฝั่ง wash process แล้วก็
ครับ
rank 9ครับฝั่ง honey process ครับ
อันนี้ process
ตัวละ 40 กรัมครับแล้วก็เราขายในราคา 1,650 บาทในราคาที่มันเข้าถึงกันได้ง่าย แล้วก็เงินทั้งหมดที่เราได้รับหักค่าใช้จ่ายนะครับก็จะเอาเข้าสู่กองทุนที่เราใช้เรื่องต่อสู้กับไฟป่าบนดอยกาแฟทั้งหลายนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องพัฒนาสายพันธุ์ที่เรียกว่าพัฒนาก็ได้หรือว่าเรียกว่าอนุรักษ์ก็ได้นะฮะ สายพันธุ์ที่เราพยายามจะดูแลเขาไว้อะไรครับก็อุดหนุนตรงนี้ได้
นี่มันกาแฟไทยหมดเลยป่ะครับ
ใช่ครับจากการแข่งขันของสมาคมกาแฟพิเศษไทยครับผม
ผมสามารถมีชิมไอ้แรงหนึ่งได้ไหมครับเนี่ย
ถ้าแรงหนึ่งมันจะมีขายครับมันจะเป็นขายแก้วละ
อ๋อขาย
500 บาทใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเค เบอร์หนึ่งนะครับมาจากหมู่บ้านมณีพฤกษ์เป็นกาแฟจากจังหวัดน่านเดี๋ยวลองชิมกันกาแฟ500 บาท สีชาเลยนะเนี่ยนะสีเขาอะ
กาแฟคุณต้องกิน3ช่วง คุณต้องกินตอนร้อน คุณต้องกินตอนอุ่นลงมาหน่อย
ติดตอนร้อน ลงมาหน่อย
แล้วคุณก็กินตอนที่ไม่ถึงกับเย็น แต่ว่าร้อนน้อย
คือ3ช่วง3 ระดับอุณหภูมิ
3 ช่วง ก็แต่ละช่วงก็จะมีรสชาติหรือ flavor ไม่เหมือนกัน
เราจะให้โอกาสครับต่อ
พอความร้อนเริ่ม drop เปรี้ยวมาละแต่กินไปแล้วน้ำลายสอแล้วนะ
ไอ้ยาอะไรสอนจริงโอ้โหเมื่อกี้พูดปุ๊บมาเลยนะ
รู้สึกไหม อ่า
อ๋อมันเป็นดึงรสแบบรสชาติอยากอาหาร
นะ ใช่ใช่ใช่
พวกนี้ออกมา
ใช่
อันนี้เปรี้ยวออกแล้วชื่นชม กาแฟไทยและอันนี้ได้ที่1โอ้โห กาแฟสไตล์เนี้ยครับ Specialty Coffee เนี่ยมันไม่ใช่กาแฟที่จะกินเอาแบบเอาให้ตื่นอ่ะมันเป็นการกินเอาอรรถรสผ่านกระบวนการแล้วมันแบบ ความลุ่มลึกอ่ะ โอ้โหชมรมกาแฟพิเศษน่านนอน่านเนี่ยจังหวัดน่านไง นี่อะไรเป็นอะไรกับชื่อตัวเองปะเนี่ยอันนี้เป็นเมล็ดตัวนี้ ได้รับรางวัลอันดับ 23 โอ้ยอันนี้ออกเปรี้ยวหวาน นี่น่าสนใจเหมือนกันนะ ซื้อไปฝากเนี่ยบอบอน่าจะชอบรสเปรี้ยวหวานลักษณะเป็นแบบฟรุตตี้ไร้ซึ่งความขมและมีขมปลายลิ้นนิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะอันนี้มีความแบบสดชื่นมากๆสุดท้ายนะครับเราก็ได้กาแฟน่านกลับบ้านแล้วโอ้ตอนนี้ภารกิจสมบูรณ์แล้วไปเดินเล่นต่อดีกว่าไป นอกจากกาแฟใช่ไหมครับมันก็จะมีพวกร้านกาแฟอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟนอกจากนั้นยังมีชาแล้วก็เบเกอรี่ด้วย เนี่ยมีร้านเถียงนาให้มาซื้อกลับบ้านนะครับก็เด่นเรื่องของครัวซองอะไรต่างๆเรียกว่า อยากจะซื้อกลับบ้านอีกแล้ว ไกด์ว่าไงครับ
อันนี้เป็นร้านจากเชียงใหม่ค่ะ เป็น
อ๋อ
แชมป์ลาเต้อาร์ตระดับโลก
หมายความว่าเราต้องกินลาเต้ดิ
ใช่ใช่ใน
แชมป์ลาเต้อาร์ตระดับโลก
ร้านนี้
ใช่
แล้วคุณอยากลองลาเต้อาร์ตระดับโลกไหม
จัดไป
ไปครับ ได้มาแล้วครับลาเต้อาร์ตดูครีมสิโอ้โห เนี่ยฮะมือรางวัลระดับโลกแต่ว่าสมัยนี้ไม่กินกาแฟนมแล้วก็เลยจะให้พี่ปิ๊กทีมงานเลยนะครับส่งมอบครับมางานนี้นะครับไม่ต้องกลัวอดกาแฟครับกลัวแต่กาแฟมันจะเกินครับ เป็นไงละมุนไหม
อร่อยค่ะ กาแฟกับนมมันรวมไปอยู่ในแบบคำเดียวอ่ะกินแล้วมันรู้เป็นกาแฟนมเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ใครจะทำกาแฟนมอร่อยได้นะ
ใช่ระดับโลกนะคะ
กาแฟเทพบรรยากาศแบบนี้มันก็จะอร่อยขึ้นเป็นธรรมดา ร้านนี้นะครับเป็นร้านกาแฟโปรดล่าสุด ยิ่งนานวันยิ่งกินกาแฟยิ่งรู้สึกเรื่องมากขึ้นทุกวันร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เขาเอากาแฟเอธิโอเปียมา blend กับกาแฟไทยเป็นสูตรเฉพาะของร้าน เรียกว่า everyday blend นะ
สวัสดีครับ ร้านมอดมอดคอฟฟี่นะครับ ร้านเราก็จะมีทั้งกาแฟฟิลเตอร์ แล้วก็ชงเอสเปรสโซ่นะครับ ทางร้านเองจะอยู่ที่ประดิษฐ์มนูธรรมครับ อยู่ใกล้ทาวน์อินทาวน์ครับ อยู่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราครับผม
นี่นะครับได้แล้วกินประจำเราก็ต้องเอาไป drip ด้วย เวลามาที่ร้านก็สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็น เขาจะสีอ่อนแบบหอมเบอร์รี่มากเลยนะ เจ้านี้บอกให้ Everyday Blend นอกจากกาแฟนะครับ มีโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยด้วย ที่เชียงรายใช่ไหมครับ
จากเชียงรายค่ะ
แล้วเขาก็มีให้ลองเป็นพร้อมทานอ่ะ เป็นโกโก้ nib คั่วแล้วมีสองแบบรสชาติจัดจ้านมาก
รัก
จะมีความผลไม้เปรี้ยวๆที่ปกติเราจะเห็นในพวก dark chocolate ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
dark chocolate เนี่ยเวลา taste มันจะป๊อกมันจะดังกรอบกรอบแล้วมีความเปรี้ยว อันนี้ของจริงไม่ผสมเลย ซอยละลายซับหรือเปล่าแถวเนี้ย บอกได้เลยนะ เวลาเราเจออะไรที่มาจากเกษตรกรมาจากคนไทยมีความตั้งใจทำนะ รู้สึกว่าแบบอยากอุดหนุนเนี่ยอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนไปโดนบ้าง บอกทุกคนเลยนะครับว่างาน Thailand Coffee Fest นะเป็นงานที่เดินสนุกมาก ๆ ที่สำคัญเราจะเสียตังค์ระหว่างทางไปเรื่อย ๆ แต่เป็นการเสียตังค์ที่มีความสุขนะครับ คนที่เป็นคอกาแฟนะครับ บอกได้เลยว่าอุตสาหกรรมกาแฟพิเศษของไทยนะครับกำลังจะเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมอุดหนุนเกษตรกรชาวไทย ให้กาแฟไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับในระดับโลกกันไปเลยนะครับ